มีหลายคนสงสัยครับว่าเปลี่ยนเบอร์แล้วมันจะเห็นผลเมื่อไหร่ ถ้าอยากรู้ชมคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนไปฟังสาระดีๆครับ อยากบอกว่าซื้อเบอร์กับผมเนี่ยกำไรส่วนหนึ่งจะนำไปช่วยเหลือสังคมนะครับ ไปทำบุญนะครับ เปลี่ยนเบอร์มงคลแล้วนะครับ มีคนถามเยอะมากว่าจะเห็นผลเมื่อไหร่ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าถ้าจากสถิติที่พวกเราศึกษากันมานะครับ ประมาณ สามถึงหก เดือนให้สังเกตช่วง สาม เดือนช่วง หก เดือนว่ามีผลไหมเป็นกับเราอย่างไรดีหรือเสีย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะถามว่าเห็นผลยังไงส่วนใหญ่บางคนก็เห็นผลทันที ซึ่งอันเนี้ยจากที่ผมตามอาจารย์นิติกฤตย์มาเยอะเนาะพี่ชายผมเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าจาก stat แล้วเนี่ยคนที่ทำบุญเป็นสวดมนต์เป็นกรวดน้ำเป็นมักจะได้ผลดี และถ้าเกิดดีกว่านั้นนะครับเหมือนที่อาจารย์นิติกฤตย์พูดเลยนอกจากคุณเปลี่ยนเบอร์พลิกชีวิตแล้วเนี่ยคุณต้องมีสวดมนต์พลิกชีวิตและมีบวงสรวงพลิกชีวิตด้วยเรียกว่าเปรียบเหมือนรถนะครับถ้าเกิดปกติคุณขับมอเตอร์ไซค์อยู่วันนี้คุณเปลี่ยนเบอร์เหมือนดีขึ้นจากมอเตอร์ไซค์ผมให้เป็นกุญแจรถเบนซ์ไปแต่ปรากฏว่าคุณไม่มีน้ำมันไม่มีกำลังบุญมันก็เลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดให้ดีคุณก็ต้องมีน้ำมันไปด้วยก็คือกำลังบุญนั่นเองเพราะฉะนั้นก็จะดีไม่ดีก็แนะนำเรื่องสวดมนต์ทำบุญตรงนี้ไปด้วยถ้าเกิดจะถามว่าเมื่อไหร่เห็นผลก็ต้องบอกว่าสักสามเดือนหกเดือนลองเช็คได้แต่ในการเปลี่ยนเบอร์เนี่ยมักจะมีค่า error บ้างถ้าคุณรู้สึกว่าเบอร์เนี้ยใช้แล้วไม่โอเคแน่นอนครับ Decoder เรามีทางออกสามารถนำกลับมาฝากขายได้เหมือนยืมเบอร์ไปครับพอฝากขายวันหนึ่งขายได้คุณก็ได้เงินกลับไปแล้วคุณก็เลือกเบอร์ใหม่ไปใช้ได้เลยซึ่งน่าจะเป็นอีกทางออกหนึ่งที่ทำให้คนใช้เบอร์นั้นสามารถเลือกเบอร์ได้ match กับตัวคุณได้มากที่สุดนะครับ